สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราพากันมา ชมป่าเห็ด ป่านี้เป็นป่าเขาตะกุดลังนะคะ อยู่อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา บรรยากาศ
ได้ดอกหนึ่งค่ะได้ดอกหนึ่ง
โอ้ย <laughs> บรรยากาศนะคะ ชันมาก เราจะพากันเดินขึ้นเขานะคะ มันจะมีจุดที่เราเล็งเอาไว้อยู่ ตรงนี้แค่เริ่มต้น ตอนขึ้นขนาดนี้ตอนลงจะขนาดไหน
มีสู้ดอก มีสู้อะไรนะเฮ็ดไอ้หนังปลาดุก
เห็ดอะไร อร่อยไหมรสชาติ
อร่อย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 กว่าเฮ็ดอย่างอื่น อร่อยหมดแหละ ทำอร่อยนะ
เตรมกำลังเริ่ม
ตามเข้าไปเลยมันไม่ค่อยมีดอกขึ้นไปเลยครับไม่ต้องฉีก ขึ้นไปเลย นี่ไงนี่เจ๊ โอ้ย
เอาดอกค่อยเอาที่ว่ามันในนั้น ฮะ วายวายวาย เหยียบเพชรกูตบเลยน่ะ
เสียงหอบแหก
ฮะโอ้มันอยู่ที่ใครเนี่ย
ชื่อ
ดอกแค่ดอก ไม่รู้ว่าดอกอะไร เดินตั้งครึ่งเขาขอนเขาเห็นดอกเดียว
เห็ดไข่ หน้าเขียว
โคตรหายาก
โอ้ยเวลามันมากก็ไม่อยากนะ
โคตรหายากจังเลย
เนี่ยนะทุกปีแหละมีปีไหนแกไปเจ็บอย่างเงี้ยหน่อย มันก็จะไม่ตัดขาเล็กน้อยทีนะ
มาตัดดิ
ไม่เห็นมันดอก เก็บเอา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 อยู่นี่ ฉันไม่ได้ว่าเฮ็ดอะไรได้หรอกฉันมาเก็บเอาที่อยู่
ยังแข็งๆอยู่นะคะ
สวยแต่หาอย่างยาก
เกี่ยวกับใครเนี่ย
ไม่รู้ว่าของใครรู้นี่
เห็ดของใครคะ
ของใครเฮ็ด
ของ
เห็ดใคร
ใคร
ใครได้แล้วอีกหนึ่ง
คะ
ของใครมาเอาเด้อสวยสวยสวย
ค่ะ
ตัดตีน เอามี
เอาไหนมีดอยู่ไหน
ชักดาบ
จะเดินไปเดินแบบ
บางคนก็หนังปลาดุกบางคนก็หนังไก่ ในแต่ละพื้นที่ค่ะ
หนังปลาดุก หรือว่าหนังปลาช่อน
นี่ค่ะหนึ่งดอก
ตัดกิน
นี่อีกหนึ่ง
อันนี้เอาอย่างไข่ยัง ค่ะเห็ดอะไรไม่รู้
รู้แต่กินได้ใช่ไหม
กินได้รู้ว่ากินได้แต่ชื่อเห็ดอะไรไม่รู้ หน้าตาเป็นแบบนี้ดู
เก็บ เก็บเลย
เดินจนขาจะรุดออกจากกันแล้วล่ะ
หายากมาก คนเยอะกว่าเห็ดขาว
ดอกสวยๆ
แม่อันนี้มันโรย
นะสู้นี่ โอ้โหมันบานเลย โอ้ยมันไปแหย่มัน
ไม่ได้เย่มัน
จะเดินเตะ อะไร
อ๋อ นี่ไง
อะไรมา
เขาเรียกอะไรเนี่ย โอเค
ไข่
เดี๋ยวเจมันไปนู่น
มึงจะเก็บไปทำไมที่หาย
เจมันอยู่นี่
ไปทำไม
เสียงมันอยู่นี่
พี่ก้อย ของแซ่บ โรยนะคะ รอยแดงแต่ ยังแข็งๆอยู่ แต่ก้านไปหมดแล้ว
อย่าว่างไว้นะ
นี่ค่ะรวม
เนี่ย
เห็ดไรเห็ดแดงก่อหรือน้ำหมาก มีโรยบ้างนะคะ
นู้นที่โมเปิดไว้
นี่นะคะ
เออ เก็บเดี๋ยวลูกเก็บเลย นู่นลงไปอันที่มันเขี่ยไว้ด้วยเด้อ
นี่ค่ะ
อันนี้แหละมาตั้งครึ่งเช้าก็เก็บเนี่ย
เป็นกลุ่มนี่นะคะเล็ก
ฝูงหนึ่งเลยนี่
ๆนี่ค่ะเล็กๆ
เอาขนมแกเอาขนมขาย
อ๋อเดี๋ยวค่อยเก็บค่ะลูกค้า เนี่ย
อ่ะ
เนี่ยมาอันนี้
นี่นะคะ
ถ่ายแล้วใช่ไหมถ่ายยัง ถ่ายแล้ว เนี่ยเจ๊
เป็นกลุ่มค่ะกลุ่มใหญ่เลยค่ะ
จะพึ่งยัดกูเคลียร์ไว้
นี่นะคะโอ
ยังกูเคลียร์ไว้แต่มัน้
เกือบเหยียบ น่าจะลอยฝ่าตีนไปแล้ว แล้วก็มีเห็ดน้ำผึ้งนะคะ นี่ค่ะอันตูม
โอ้ โอ้ของมัน
นี่นะคะตามนี้ค่ะ
เออ
นี่มาเอาถุงนี้
มึงส่องให้มันเห็นดีๆกัน
มาเอาถุงนี้ก่อนเจ๊
เอาปุ๋ง
โอ้โหเหยียบ ที่มีสไลเดอร์เหลือตรงนี้ นะคะตามร่องตามอะไรนี่ก็จะเป็นกำลังออกนะคะ เยอะเลยมีตุ้มบ้างบานบ้าง
หาไว้หลายต้องหาไว้แล้วก็ไม่ได้เฮ็ด มันได้แต่เฮ็ดแดง
นี่นะคะ
เฮ็ดแดงแดง
ไม่แล้วเขาเหยียบแต่เขาไม่ได้ดูเขาไม่เห็น
อันนี้จะเป็นเน่าแล้ว
เน่าแล้ว
เขาจะตายมาเรื่อยๆเรื่อยๆมอง
นี่ยังแก่นๆเรียกอะไรนะเห็ดอะไรนะ
ไม่บางคนเขาก็เรียกเห็ดกอก บางคนก็เรียกเห็ดแดง
เฮ็ดอะไร
เอายังนี่ตรงนี้ไปยัง
นั่นเด้ไปแล้ว
หาแล้ว
เนี่ยมานี่
นี่ค่ะดอกตุม
เปิด
ต้อง
ไป
ตุมตุมกำลังกิน
เป็นตุ่มแต่เน่าเลย
เน่า
อันนี้ก็จะเป็นโรยๆค่ะ
ทำไมมันโรยล่ะ
มันกำลังโรย
เน่าแล้ว เน่า ใช่ก็มันเลย
ใช่เฮ็ดแดงหน่อย
นาแหล่หรือแดงน้อยหรือเฮกก่อคนละอย่างใช่ไหม
เขาเรียกเฮ็ดอะไรยาย เฮ็ดแป้งไอ้เฮ็ดโอ้ยเน่าเลย
นี่นะคะอยู่เป็นกลุ่ม เป็นโซนอย่างนี้
เฮ็ดอะไรติ
เฮ็ดอีน้ำมัน
น้ำหมากหรืออะไร
มันซื้อมันไปแล้ว
ไม่เนี่ยมึงก็เดินเข้ามาเอาแล้วก็ทำแล้วคิดแล้วเข้ามาเอาละหาอะไร
ว่ายังได้โอ้ไม่ได้เฮ็ดเนี่ย รู้สึกว่าเดินตามรอย
ไม่เคยเห็นค่ะไม่เคยเห็นฝูงหนึ่งแล้วได้ฝูงหนึ่งแล้วเดินรอเขาเหยียบนี่เขามองไม่เห็นนี่
มันต้องเขี่ยนะคะใบไม้มันเยอะมาก
ไปไม่เยอะเขาก็ได้ ก็ยังดี
หายากหายากค่ะหายาก ไม่ได้หาง่ายเลย
ค่อยเน่า
คนเยอะกว่าเห็ด
นะคะ
เหยียบเน่าจริง
ให้เป็นเชื้อไปค่ะ
เดินไว้แล้วจะเหนื่อยพอ จริง คือบ่มาเกี่ยมาเก็บตรงนี้
แม่
คือไม่มาเก็บ
ทักเห็ดเต็มเดินนี้
คือไม่มาเก็บตรงนี้
จักแล้วก็ว่ามันเคลียร์ไว้ก็ไม่ได้เก็บแล้ว อ๋อ
นี่ใครมึงดูเฮ็ดดูดิเก็บมาเนี่ยมันคือเฮ็ดอะไร ที่ว่าเฮ็ดนาเลียก็ไม่ใช่หรอกเฮ็ดนาเลียจะเป็นอะไรกันนี่
เนี่ย
นั่นแหละ
เฮ็ดอะไร
นี่แหละเดี๋ยวที่ฉันเจ็บฉันจะไปให้พระดุงอยู่นี่ ให้จิ้มดูมันคือเฮ็ดอะไร อันในสุกก็ไม่เอาดอกเจมันกลัวจะไปถึงบ้านเองมันล่างไม่ได้คือเขียว
ดึงดูกันมันสูงใช่ได้เลยนั่น
แค่ล่างหนึ่งไปทั่วต้มไปทั่ว
โอ้มันทำเหมือนจะอยู่มืดอยู่ค่ำอยู่ดึกนี่
เฮ็ดมือ
มันสุแหลงเราไปทำไม ไม่อร่อยดอก ดอกมันแข็งจากไหน เดี๋ยวเก็บเขาไปฝาก
เก็บกันไหนเรามันไม่ได้เลย
เนี่ยมันสุฉันไม่อยากเอาดอก
พวกเอา
มานี่ล่างยาก
จักจะมา
ตั้งยากอะให้ช่างมันลืมมันไปกระต้าก็เลยแม่ไม่เอา
กลัวที่หาเห็น
กูไม่ได้ที่เฮ็ดกูที่ไม่ได้เฮ็ดแล้ว ยังไงเขาก็เอา ป้านี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ไม่ได้เฮ็ดเออนั่นแหละเดี๋ยวเลยทำไปเลย
ตอนนี้กินเหงื่อแทนน้ำแล้วค่ะ นี่นะคะจะอยู่ตาม ใต้ใบ
เห็นไหม นี่ แต่ว่ามันเน่ามันโรยมาแล้ว
มันก็มีดอกแข็งค่ะเราเอาดอกแข็ง
นี่ โอ้จับแรงไม่ได้วิ่งที่มันล้วนหมดแล้ว
นี่นี่นี่
เหลือแต่ใบมัน
หน่อยนี่นี่นี่
เฮ็ดเอา ดอกไม่สวยเออนั่นแหละ
เก็บ
ก็ลืมหินนั่นแหละ
เก็บ
เออ อุ้ย ฝนมันแรง เฮ็ดสุกหมดเลย ฝนมันดี
นอนกินขาไปหมดแล้ว
นอนกิน
นั่นดอกเล็กมัน
ขาหมดเลย ว้าว นี่ลืมหิน
เสียงจ่าฝูงไปถึงไหนลูก นี่นะคะ เห็ดก่อนะคะ ยังแข็งๆค่ะ นี่นะคะ
เฮ็ดอะไรอยู่ เฮ็ดแห้ง
ดอก งามเนาะ
เอาถ่าย เดี๋ยวถุงยางออกแล้วอันนี้ถ่ายนะ
ลมลม
นะ วู้ เลิกนะ
โอ้ยดอกน่ากินเนาะ
นะมันเห็นแดงๆงามดี เห็นดอกเดียวเลย เห็นดอกเดียวแดงจ้อยเลย ค่อยๆ
รอยฝ่าตีนนะ <laughs> ฝ่าตีนไก่
เอาอันนี้นี่เอานะ
อ่ะเก็บค่ะ
ได้ยัง เหยียบหุ่นนี่เล่เลย เฮ้ย นี่
กินได้แต่ไม่รู้ตายหรือไม่ตาย
เมาจริงเนี่ย
ยังแข็งอยู่นะคะ นี่นะคะนั่นแหละ ไว้เป็นเชื้อนะคะมันโรย ไม่พอได้
นะอะไรลูกโอ้ยไอ้กูได้เฮ็ดต้นเถิด เคลียร์ก่อนนะ โอน เดี๋ยวลูกฮะ3 ดอก 4 ดอก 5 ดอก เนี่ย
เก็บ เก็บ เก็บเก็บ
จะด่วนไปเด้อกำลังปะ หุ่นดอกนี่ลืม น่ะ เฮ็ดนี่คนเขายังไม่มาทางนี้เดี๋ยวมาวิ่งเนาะ เห็นไหมไหนนี่
เก็บเก็บ
หุ่นดอกใหญ่ เฮ็ดโคก
มันโดน
โอ้ เฮ็ดโคก
หนี หนี
น่ะเดี๋ยวมึงถ่ายเด้อ
เก็บเลย ฮันเดมานะคือเก็บเลย
นี่เฮ็ดโคกมันโรยแล้วนี่ เฮ็ดโคกโรยนี่แล้ว
รอยฝ่าตีนอรหันต์ อย่างงามเลยค่ะ เห็ดไข่หน้าเขียวบ่
เออเขียว
ตันเปี้ย ขาอย่างใหญ่เลย สองดอก
ไอ้หน้าผา
อย่าเพิ่งคิดสั้นนะคะแค่ไม่ได้เห็ดเอง
ไม่ได้เห็ด
อย่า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 
ช่วยด้วยช่วยด้วยหนู
อย่าฆ่าตัวตายนะคะอย่าฆ่าตัวตายนะเห็ดไม่ได้เห็ด
ช่วยด้วยหนูจะโดด
อย่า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  อย่าช้าใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวตายดีๆ คนสวยๆมันไอเห็นเห็นไอ้ใครน่ะมันไม่เห็นกระโดด แล้วก็ใครกับคุณตู้
อะไร
สีแดงมันสวยดี
นี่ค่ะดอกยัง ตุ่มๆ เห็ดไข่นะคะ เห็ดไข่ค่ะ น้ำหมากนะคะ โรย กำลังโรยนะคะ ยังแข็งอยู่เลย มาเป็นเชื้อนะคะ
โอ้ยเป็นเก็บนะเขาเนี่ย มันกำลังเก็บ มันกำลังเก็บบ่
ไหน
ไปขายให้เขา ไปก็ถ่ายให้เขาก็จะปิ่น ไหนเฮ็ด
เก็บเลย เก็บอะ เห็ดไข่ เห็ดไข่ทำหล่นค่ะ ดอกยังงามเลย อาเต๋วปวก ปวก
ไม่ใช่ อันนี้เห็ดเพชรนี่ก็เห็ดปวกนี่ เห็ดอะไรไม่รู้นี่
กินไม่ได้เห็ดขาวกินไม่ได้
นี่นะ
ร่วง
ก็ค่อยบาน
อ่ะเด็ด เด็ด นะคะดอกยังแข็งแข็งอยู่เลยค่ะ นั่นแหละค่ะ เราได้ตัดก้นมันออก ปล่อยมันเป็นเชื้อนะคะ นี่ค่ะ
ก็เป็นเห็ดนะ
เห็ดหน้าแหล่นะคะ อ่ะ <laughs> มันต้องเขี่ยนะคะ
เรือด้วย
ตอนเราเข้ามาเราไม่ได้
เรือ
เขี่ยหาค่ะ มันจะไม่ค่อยมีพอเรามาเขี่ยใบไม้มันเยอะมาก มันทับถม
เรือไม่ค่อยเห็น
ต้องเขี่ยนะคะ ขยันเขี่ยก็เจอค่ะ เห็ดรวมๆ
ต้องยัง
เขาเรียกอะไรนะ
เห็ดแป้ง
เห็ดแป้ง นู่นดอกนึง
แป้งจ้ากำลังโผล่
นี่ค่ะ ดอกอย่างงามเลยค่ะ อ่ะ เก็บ ฝนกำลังตกมากเลยแรงด้วยค่ะ บนเขา เห็ดไข่ดอกกำลัง ใหญ่กำลังบานกำลังโรยเยอะมากค่ะเดี๋ยวเราจะหาที่หลบฝนก่อนนะคะ
เรียนโรยแล้ว
ตอนนี้ฝนตกแรงมาก สีอย่างแจ่มเลย ฝนตกมากแรงมากนะคะ ตอนนี้
เละเละ
และแหล่
หลบฝน
นี่ค่ะแถวบ้านเรียกเห็ดมันปูค่ะเยอะมาก แต่ไม่ค่อยมีใครเก็บเพราะมันดอกเล็กค่ะแต่มันอร่อย น้ำซุป
แดงแดง
นี่ค่ะดอกสวยๆ แดงน่ากินมาก สี โอ้มันอัดต้นไม้
อัดอยู่กับลืมไม้อันมีดเทะ อ่ะมีดเทะ
ดอกยังแข็งแข็ง
อ่ะ
โรยค่ะฝนตก ฝนตกใส่เหมือนกัน
นี่เฮ็ดอะไรเนี่ย เละหมดเลย
ในของแม่ล่ะ
มันสุกยังไง
อ่ะ นี่
ลุย
นี่ค่ะ
เอาไม่ได้เดี๋ยวเอาไม่ได้
ขามัน
เอาขามันเนี่ยขามันแข็ง
นี่เอาเนี่ยเอาเนี่ย
นี่ค่ะ
อุ้ย แค่ขนาดกินแบบนี้
เด็ดไปแล้วมันเอาไม่ได้
โอ้โห ฝนตกหา ว้าวไปหมดเลยไม่ได้จริงๆเลยยังแดงหมดเลย
เสียดายไหม
เห็นแดงยาง โอ้ยน่าเสียดาย
เห็ดโคนยาย
ไม่ได้เลย
อ่ะ โรยมากค่ะ
สู้น่ะก็ได้เนอะเหอะ ว่าได้กันนะดอกอย่างใหญ่เลย
ขามันก็เหนียวดีนะ
แต่อีปิอีปิอีปิ
อืม อืม เอาขามันถ้าฝนไม่ตกมันก็
ขามันยังแข็งนะคะ
ขาแข็งขาแข็งอยู่
ขายังแข็งค่ะนี่แหละของที่มันจะอร่อยหวานค่ะ เห็นไหมคะ
อืม
อันนี้คือแกเก็บแล้วก็ เก็บถอนขึ้นไว้แล้ว
อืมอืมอืม
เราจะแทงอันดอกตุมๆดูนะคะ
เห็นไหมไอ้ที่มันโผล่มาแล้วลูก นี่นะ
ส่วนมากมันจะ โดนพวกหนอนพวกแมลงกินนะคะ
เจาะกิน
เจาะ เสียดายมากหมูใหญ่ด้วย
หมูใหญ่เลยโอ้ยเป็นกระตาเลยแหละเนาะ
แต่ขานี่ยังแข็งค่ะขายังแข็ง
หาดีๆดูหู มันเองมาพบช้าเกินนะวะถ้ามาพบ
ติปุติปิ อ่ะ
เห็นไหม
เอาเลย มีสองดอกแข็งไหมยังแข็งอยู่ไหม พอได้เอาไป
มาเลย
ฝูงเห็ดลงอีกแล้ว <laughs> เดินเตะ เตะเดินเหยียบยังแข็งๆอยู่เลยค่ะ
เนี่ยเอา เอาไว้เลย แต่จ้าเทียบกับใครนี่
ไปค่ะ
เดี๋ยวไปไว้กิน
แอบมาอยู่นี่เอง
เออนะ
เห็ดแป้งค่ะ
สวยเห็น พอเห็นในกล่องสวยเห็นไหมล่ะ
นี่ค่ะ
ล่างแดงๆก็มี
แอบอยู่นี่เองจ้าเอ๋ กำลังผุดนะพอฝนหยุดปุ๊บ เตรียมขึ้นปั๊บ รอยเชื้อมัน ปาดนะคะจะได้งอกต่อไป ไม่ทิ้ง หอมค่ะ เจอน้องหลงอีกหนึ่ง ตอนนี้ ดินยัดเล็บหมดแล้ว สวยค่ะกำลังตุ่มๆ ร่วงไม่อยากไป
ป่าที่ปกไข่มันเหลืองไปเลยมันสูงๆอ่ะ
หอม
มึงชอบแบบ กำลังประโดด
เดินฝน กำลังอยากหายใจ อะไรนี่ จมูกงัวหรือ
จมูกงัว ไม่ได้หัวใครดอกจมูกมือ
อ่ะ
ดูที่มันมีหมู
ว้าว
ลื่นหัวลื่นแคบเลย
ขา ฝนมันตกค่ะ ฝนมันตกมันกำลังโผล่
โอ้จากดิน
กำลังโรยเยอะมากเลยค่ะ เห็ดกำลังโรย
พระเจ้าโอ้ยแม่นี่ก็จะเห็นแต่ละดอกอีแม่
นี่แหละไอ้ถ้ามันเองได้เองก็
ไม่ถ้า
เอ้ย
ได้ถ่าย
ไปโซนน่ะมันจะเป็นงี้แก
ถ้าเห็นแต่แบบนี้จะพอว่าเนาะโอ้จะไปว่าจะคำอะไรมันไม่เห็นเลย
มันไม่มีเดี๋ยวดูนี่อ่ะเก็บ
กำลังจะขึ้นกันยังวะ
แบบนี้น่ะ นี่นะ
มาเองน่ะแต่กำลังจะขึ้นไปหามัน
เก็บเฮ็ดใครเฮ็ดใคร ใครเป็นเจ้าของมารับเอาเด้อ
เก็บ
เจ็บแล้วนะ แข็งอ่ะ แต่ได้แต่อย่างนี้เนาะ
แม่นเมื่อวานนี่เอฟไปได้ยัง
กราบและเด้อ ก่อนได้กลับบ้านมากู
จับก่อนดู
แก้มฝนมันตก
ก็มันอันช่วง
ต้องเอาห่ม
นี้มันได้ตรงนี้เดียตรงกราฟนี่น่ะ
ได้บ่หลายดอกแต่กินบ่เบิด
เออเดี๋ยวก่อนแล้วก่อนเอาสูตรดีๆนะ
ยัง ประชากรหาเห็ดทั้งหมดนะคะ ประมาณ10ชีวิต ได้เห็ดประมาณ5ดอก
ไป นั่
No.
งหันน่ะ
เดี๋ยวคือจะกระเป๋า แกเห็นด้ามจอบฉันไหม
เห็น
<laughs> มันที่ซัดใส่หน้าแกเนี่ย
เรา ลม ลูกกูก็โทรมาแล้วโทรเลย หมอเดินกำลังจะไปเจ
มันกำลังบอกว่า
ถีบกลับหลัง
จิแกล้งอะไรไม่รู้